ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ สิบหก ข้อที่ สามสิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ข้อที่ สี่ และข้อ เจ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ความสว่างจะโผล่ขึ้นมาในความมืด ให้คนเที่ยงธรรม พระองค์ทรงมีพระคุณ ทรงพระกรุณาและทรงชอบธรรม เขาไม่กลัวข่าวร้าย จิตใจของเขายึดแน่นวางใจในพระเจ้า อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย อย่าเพ้อฝันถึงชีวิตที่ปราศจากปัญหาใดๆเลย บางส่วนลึกๆในใจของเจ้า ยังคงโหยหาวิธีแก้ไขปัญหา หรือวิธีรับมือกับความยากลำบากทุกอย่าง แต่นี่เป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆ ดังที่เราได้บอกบรรดาสาวกของเราไว้ว่า ในโลกนี้เจ้าจะประสบความทุกข์ยาก ดังนั้นจงอย่าตั้งความหวัง ไว้ที่ชีวิตในโลกนี้ แต่จงหวังใจในคำสัญญา ถึงชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์ ซึ่งเป็นชีวิตที่ปราศจากปัญหาใดๆ อย่างแท้จริง ลูกเอ๋ย จงอย่าแสวงหาความสมบูรณ์แบบในโลกที่หลงหายนี้เลย แต่จงทุ่มเทกำลังในการแสวงหาเราผู้สมบูรณ์แบบเถิด ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถมีความยินดีในเรา และถวายเกียรติแก่เราได้ แม้ในสถานการณ์อันเลวร้าย แท้จริงแล้ว ความสว่างของเราจะส่องสว่างที่สุดผ่านทางผู้เชื่อที่วางใจในเรา แม้ในยามมืดมิด ความเชื่อวางใจเช่นนี้ เป็นสิ่งที่อยู่เหนือความสามารถของมนุษย์ มันเป็นผลที่เกิดจากพระวิญญาณของเรา ซึ่งสถิตอยู่ในเจ้า ลูกเอ๋ย เมื่อสิ่งต่างๆดูจะผิดพลาดไปเสียหมด จงเชื่อวางใจในเราต่อไป เพราะเราสนใจในท่าทีการตอบสนอง ที่ถูกต้องของเจ้า มากกว่าที่จะสนใจในสถานการณ์เหล่านั้น อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ของพระองค์ชนิดนิรันดร์ พระองค์เป็นดวงตะวันที่เสริมกำลังแก่โลกำบัง ให้ข้าได้ยืนเฝ้าในพระนิเวศ ของพระองค์ อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ให้ข้าอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ชนิดนิรันดร์พระองค์เป็นดวงตะวันที่เสริมกำลังแก่โลกำบัง ให้ข้าได้ยืนเฝ้าในพระนิเวศ ของพระองค์ อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์